สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะเอาสิตังมองใดละบ้านนี้
ยังไม่อยู่เหรอ
เล็กลักเป็กเข้าไปใส่เบิร์นครับ
เหล็กอันนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะอ้อยที่เราตัด
วันก่อนเห็นอยู่ตรงไหนนะที่เดินผ่านแล้วมัน
ก่อนเยอะมากแล้วเอาเอามาแล้วจากห้องลำโพงอะตัน
เออใช่
ได้
ใช่วันก่อนเห็นอยู่ห้องลำโพงลุงมาแล้ว
เอามัดได้มัดหัวเอาเอาลวดมัดหัวเอา
เห็นอยู่วุ่นวุ่นวุ่นมานะข้างนะเอายาวๆนะมาอันนั้นหน่อยมันต่อลงไปจะได้มีแห้งอย่างข้างน้ำล้างน้ำ
กองนี่ละกองนี่ละมาลดตอกหมุนแตกได้แบบแตกได้เวลามันใส่อะ
พอแล้วแล้วเหรอ
อืมเดือน
อันนี้ยังมีอยู่
เป็นไรเสือ
ฮะ
เสือหัวเราะ
เบิดแห้งแล้วบ่เล่นเศร้านี่
เราไม่เป็นไรแต่มืดมันกลัวจะโดนขา
อ๋อ
ก็เลยหัว
เพราะจังหวะการตีมันไม่ได้เป๊ะ
บ่ใหญ่เท่าคนเสือมาเศร้า
ฝั่งนี้ไม่ต้อง
ก็ว่าหนังประตูมาเลยซีเมนต์
คำนวณยังทันได้แล้ว <laughs> คำนวณปูนทันได้แล้วบ่ย่าชิ
สองแสบ
ได้มืด
ด้ามค้อนนี่จับเขาเสือดำค้อนนี่กันนะจับเขาได้ด้ามค้อนน่ะเสียบเขาเลยตัดขึ้นเลย
ครับปอกกันนี่นะ
นั่นดิเสียบเขาเลยนะ
อ๋อตรงรูเหรอ
เสียบเขาเล็กนะเออ
เออ
เป็นไงปะนี่โอ้ยกูงานที่จังโดด
ทางใต้นี่ส่วนอันหนึง
อีกอันนึงมางานก่อน
น่ะบ่ว่าสั่นโอ้ยแนบไปแนบมาก็งัดคือเก่า
อันนี้
โอ้สุดยอดไอเดียใคร
เอาเช็ดกุญแจอยู่ไหนเนาะ
อาเจี๊ยบกุญแจน่ะ
เอาเอานี่ใส่รถเด้อ
ไอเดียลุงมืด
ใส่รถ
หึ
ไม่ตีดันใส่รถตีดันเดือดแล้วดินถม
กระดานตัดเจ้า
นี่
เอานี่ใส่
สองสามอ่ะ
แล้วเอากุญแจมาที่ต่อ
โอ
ยังอีก้สามมุม
บ่
สามหนุ่มสามมุม ไอเดียจากลุงมืด
เอาไม้อยู่ข้าค่ำก็ได้
อยู่แล้ว
ผมไม่หายอีก
นะ อยู่สมบ่
เป็นไงเสือเมื่อเช้าไหวไหม
อืม
วิ่งไหวไหม
เรียนประมาณห้าร้อยเมตรซื้อๆก็เศร้าแล้วเมื่อยเนาะ
ทำทาติ
ทำท่าซื่อๆแต่ก็ขี่รถอ้อมไปคุณยาวอีกมุมหนึ่ง
โอ้ย
บ่
สตาร์ทจากจุดนี้เขาเส้นไส้อยู่หมองเดียวฮะ
FC บอกว่า
เส้นใจก็บ่องปล่อยอยู่เท่ากันเนาะ
ได้ยินเสียงลมหายใจของเสือ
ส สตาร์ทกับฟินิชอยู่ข้างกันหันซ้ายก็ขวาหัน
แหกแหกแหก
เส้นใจก็หม่องปล่อยไปอยู่หม่องเดียวกันเนี่ยกูจะเรียนไปไกลห้อง
เลียนไปไกลให้มันเมื่อยหยังก็เลียนอ้อมออกมาทางดำนั่นก็เลียนเข้าไปน่ะฟินิชสตาร์ทมันจะอยู่ฝั่งขวามือน่ะสตาร์ทออกไปกับฟินิชเข้าซ้ายหันจะไปเบิ่งรถป้ายหันน่ะ
เออ
ว่าอยู่ด้วยกันเนาะ
เสือ ไม่ใช่เดินไปถึงนี่แล้วก็เลี้ยวมา
หัวไปป้ายก็ได้นะว่าสตาร์ทมองนั่นพุ่นฟินิชพุ่นบ้านหอยนุ่นเที่ยงมันใครหรอบ่
อืม
จะป้ายเดียวกันนะไปเบิ้งนั่นนั่นป้ายพวกเพิ่นนั่นสิกับป้ากระเด็ดเนาะหลอกลวงประชาชนเนี่ยเนาะว่าเขาบ่ได้หนังสือก็ได้
แม่นบ่เสือ หลอกลวงประชาชนบ่
นี่แล้ว
แล้วฝั่งนี้ทำไง
ไปเบิ้งรถป้ายฮะนะไปเบิ้งเลยเขาไม่ได้ไปลื้อไปเบิ้งรถไปเขียนไปเบิ้งรถ
ฟังนี่ก็สิได้เอาดินลงบ่
แล้วอัดมาใส่มืด
เฮ็ดแนวใด
หืม
อัดห้องอันนั้นมันมีแบบ
ฟังได้
อสมนี่ดูถูกประชาชน
บวกกระโหลน
ห้องใต้พื้นบ่
ข่อยโพดเห็นว่าข่อยบ่
มีแฮงเว้าแล้วเด้อ
อันนี้ได้ลูกแล้วนี่
บริเอ่ยชื่อเจ้าเลยล่ะ
นั่งจักรจันทร์ว่ะปลาโพเฮอน่ะ
เดือดร้อนนี่แหละ
โอ้ยเอาไปโพกข่อยซะแล้วเราเอาปิดปากมันกินแล้วมันที่เข้าไปนอนอีกให้มันเฮ็ดงานซะก่อน
ถ้าเป็นร้อนตัว กาแฟคอยซื้อมาไว้เบิดแล้วกาแฟคอยยังบ่หามี
กราทิพย์
มึงกินอยู่ผู้เดียววันนี้จะไปกิน
เหลืออยู่สามป๋องเหลืออยู่สามป๋องนะไป
กับ ไว้
ว่ามันบ่มีคนของของเลยแล้ว
เด้อ
สองป๋องลุงเสือ
เอาเจ้ากินบ่
ลุงเสือกินสองป๋อง
โอ้เอาเจ้ากินบ่เบอร์ดีน่ะ
เออ
ไปซื้อมาอีกเนี่ยเงินได้อยู่เนี่ยไปจ้าจ้าจ้าเอ็มออกไปซื้อกาแฟกระป๋องมาเลยไปเอาเงินเนี่ยเงินนั้นเงินนั้น
เมื่อจะกินบ่ เบอร์รี่โรบัสต้า
เบอร์ดีครับ
เอาสปอนเซอร์ด้วยไหมลุง
ใช่เดี๋ยวซื้อไปให้กินแหละเดี๋ยวจะตีปูนมา
จ้ะ เพราะว่าน้ำ น้ำเล็กน้ำแล้วก็หวานเกิน
ลังหนึ่งสปอนเซอร์ลังหนึ่ง
สองร้อยกว่าบาท เออเข้าใจว่าลัง
สองร้อยกว่าบาทถ้าซื้อเป็นลังนะ
ไม่ใช่ลังสิบสองเออ
จ่าจะกินอะไร
ลังหนึ่งมียี่สิบสี่
มันลังยี่สิบสี่
จ่ากินกาแฟมะ
แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งมันมัน
ใช่
ฮะ
มัน แพ็คนึงมันหกหรือสิบสองขวดนี่แหละ
เออกาแฟกระป๋อง เอาเนสด้วย
อันใด
สปอนเซอร์
เอาเนสด้วยเบอร์นี้ด้วย
แพ็คละหกแล้วในหนึ่งลัง
วะ
แพ็คหนึ่ง
มันจะมี
มันเป็นแพ็คยูโร
นะหก
สี่แพ็ค
ใช่ป่ะล่ะร้านซื้อถูกก็ได้
ลัง
อืม
ก็เฉลี่ยแล้วยี่สิบสี่
อ่านี่เล่นดีได้
ลังหนึ่งมันยี่สิบสี่ขวดหรือว่าเนี่ยแหละ
อืม
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
อืม
ไอ้
แพ็คละหก
ไหนพี่แอนเอาอะไรสปอนเซอร์หกร้อยห้าสิบหรือเจ็ดร้อยห้าสิบให้เมื่อกี้นี่ เอามาอีกร้อยหนึ่งมันเหลืออีพวกเราก็ยังเลือกกินอยู่นะตอนนี้เราจะกันกันไปแล้วกินนะ
จากหน่อยลุงเสือก็ถามเป็นหยังเดี๋ยวนี้อีกแล้ว
โดยเฉพาะย่าอาชีพนะต่างแต่ภาพเมื่อยมันหกต่างภาพตัวงอปลายมันบอกน้ำตาลปูนไว้เจ้าคือจังไปงานไต้หวันอยู่เจ้าคือเจ้าให้คอยบอกอยู่เลยนี่
เอาอีกแล้ว งานไต้หวัน งานไต้หวันอีกแล้วพี่น้อง
พ่อบอกว่าเป็นสร้างไต้หวอกไต้หวันอู้จะไปเอาความรู้ยังมาให้
เอออะไรนะ ที่เชฟกระทะห้างไงเขาไปอะไรนะญี่ปุ่นสิงคโปร์อะไรน่ะนะ
เออ เออ ไปทุกประเทศเลยติ
เอาเอาแต่ความรู้บ่ถูกต้องมาให้มาสั่งสอนโมงแรงหมดวะ
อืมตกคณิตบ่เฮ้ย
คำนวณระบบว่าช่างปูนเขาเสยอยู่ตัว
โอ้ยุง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 
อันนี้หนูโทรกลับมันว่าเด้มันก็เว้าจะสลิปยอดโอนหมายถึงว่าโอนเข้ากินเข้าบ้านเหรอครับหรือว่าไง ดูเลยมันเหลือกันลืมอยู่แล้วนี่เหลือคิวนึงก็มองเลยมองหลุมก็ได้มองหลุมมองกระดานนี่ก็ได้เทโจลงหันเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องอุดมองบกระดานนะตกปูนให้นะครับยาที่มันผสมปูนนะยาที่เอ้ยปลาดามันผสมปูนนะปลาดา
พูดกระบะอยู่พู
เอ้ยล่างถ้วยถือกล้องมานำเนี่ยมันก็แมนเด้อ
เราเยี่ยมเลยมีคนใส่ดูหัวเยี่ยมยังไงวะ มันเป็นยังกับเยี่ยมเนี่ยเจ้านี่
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ต่างแต่ภาพเลยนี่
กดติดตาม
ชั่วโมงหนึ่งจักคิดกูนี่
ช่องพระนุด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
ดอก
เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
นะด้วยเอาออกมา